คือครูมีแฟนผู้ชายแล้วผู้ชายคนนี้มันชอบมันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนกับผู้ชายคนนี้แบบไม่ดีแบบชอบทำร้ายอะไรแบบนี้แล้วมันก็ตอแหลว่ามันไม่ได้ฆ่าผู้หญิงคนนี้ สรุปแล้วอีผู้ชายนี้ก็โป๊แตกจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel ของ DADA JUKKRU นะคะ วันนี้นะคะก็มีการรวมตัวของมิมี่แล้วก็ลิลลี่เกิดขึ้นที่บ้านของดาด้านะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปในการกินของที่เราได้มาเยอะมากสำหรับมิมี่จะไม่รวมกับคลิปบัวลอยนะคะนี่จะเป็นคลิปแยกค่ะ ไปดูเมนูค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อันยองทุกคน ตอนนี้อยู่กับมิมี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำต๊อกบกกีกันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราถึง เค เอฟ ซี Drive Thru แล้ว จะไปซื้อ เค เอฟ ซี กันเลยค่ะ
A few moments later.
นี่ค่ะซื้อมาแล้วกับน้องลิลลี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันเลยค่ะ นี่คือความปังนะมีบัวลอยแบบหม้อหนึ่งเลยอ่ะ นี่คิมบับต็อกโบกีไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็มาม่าที่ไม่ได้อยู่ใน list โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาลองต็อกโบกิกันเลยนะคะ ทุกคนตักค่ะ นี่ค่ะทุกคนกินแล้วนะ อืม มันอร่อยเนาะ คุณภาพบิมมี่ไม่เคยตกเลยค่ะ อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อย อร่อยไม่ไหวอะโอเคไปต่อกันที่คิมบับนะคะ นี่ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ อร่อยมาก โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมูฟมาที่ไก่เผ็ดกันนะคะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนอ่ะ
เผ็ดมาก เห็นไหม ไม่ไหว แมทธิวสุดยอดไหม
ยอดมาก
อ่ะ จูนิ้วโป้งให้แมทธิว แมทธิวสุดยอด อันนี้คือแมทธิวหน้าของแมทธิว ให้เกียรติแมทธิว สุดยอดที่สุด กินไปได้ไง สองกล่อง ทุกคนมิมี่ร้องไห้แล้ว
ฉันยังไม่ได้ร้องเลย
ร้องแล้วร้องแล้วน้ำตาไหลแล้ว
มาต้องชนะแมทธิว
แมทธิว
มันกำลังจะร้องไห้ เสียดาย
ตบมือให้แมทธิว ที่สุดท้ายแล้ว กับไก่ อันนี้แบบเผ็ดเด็กๆนะทุกคน ก็อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้กินได้สบายๆ อ่ะ บัวลอยก็ยังกินไม่หมด ตอกก็กินไม่หมด งั้นเรามาต่อที่สามชิ้นสุดท้ายค่ะ
มันก็
spoil ซีรีส์ Mount to เอ้ย Move to Heaven นะคะ
โอ้ย
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
สรุปแล้วอีผู้ชายนี้ก็โป๊ะแตกว่า
และสำหรับวันนี้นะคะ DADA JUKKRU แล้วก็ทีมงานมิมี่และลิลลี่ค่ะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการทำอาหารและการกินวันนี้ที่บ้านของดาด้าเป็นคลิปแรกของบ้านดาด้าเองมิมี่
อะไร
พูดต้องพูดว่าอะไร
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
และ และเอาใหม่
กดไลค์
ต้องพูด ต้องพูดว่าอะไรฮะ
กดไลค์
กดอะไรกดอะไรกดอะไรพูด
เอาก็ เอาไว้ก่อน
กดอะไรกดอะไรพูด
ฉันขอ
เอาพูดพูดกดอะไร
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และที่สำคัญที่สุดอย่าลืม
กดกระดิ่ง
โอเคค่ะทุกคนและเตรียมตัวพบกันที่คลิปหน้าได้เลยค่ะ
ไม่มีต่อไปแล้ว
จะเป็นคลิปแต่งหน้า
ช่องยุบแล้ว
ทุกคนเม้นมานะว่าอยากให้
ไม่เม้น
มิมี่แต่งหน้ามิมี่แต่งหน้าสัปดาห์หรือสัปดาห์แต่งหน้ามิมี่
แต่งหน้าลิลลี่ดีที่สุด
บ๊ายบายหรือบ๊ายบาย